นั่นเลยตัว นู่นนู่นนู่น คันสองนั่นนั่นนั่นเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่นี่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นนู่นนู่นนู่น เอาเลยเอาเลยเอาเลย เร็ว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  นี่เหรอ เออ
สวัสดีครับพี่ๆน้าตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ECHO22Fishing ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็พาพี่ๆน้าทุกท่านนะครับ มายังหมายประตูน้ำบางบัวทองอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ เป็นสถานีสูบน้ำบางบัวทองนะครับ ในคลิปนี้ก็มากับจารินนะครับ กับน้องลิฟนะครับ ก็ออกนอกสถานที่นิดนึงครับพอดีเราอยู่กันที่อยุธยาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็เลยลองขยับขยายมาที่โซนนี้ดูบ้างนะครับ เห็นน้าๆลงในคลิปลงในกลุ่มกันนะครับ ว่ามีตะโกกไซส์ใหญ่ๆให้เยอะดูนะครับ ก็เลยลองมาตามหาดูวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีผลงานให้พี่นาๆชมหรือเปล่าฝากติดตามรับชมด้วยนะครับโอเคอย่าไปดูหมายสำหรับวันนี้นะครับ ว่า หน้าหมายเป็นยังไงครับ นี่นะครับเป็นหมาย วันนี้นะครับ ถือว่าท้องน้ำโล่งมากครับ ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีน้าๆอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณห่างกันประมาณสัก20 เมตร อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เห็นทางนู้นได้หลายตัวแล้วครับ แต่เต็มกระชังแล้ว นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานครับว่าวันนี้จะมี ผลงานให้พี่ๆนานาชมกันหรือเปล่าฝากติดตามด้วยครับ
เสร็จแล้วก็เอามาโยน
ไหน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่10
คันใหญ่
ฟุต
ล้มตึ้งเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ปลาดินหรือเปล่า นี่เหรอ
อ่า ร้อยมาลัยน่าจะหมดแล้วล่ะดึงเมื่อกี้
เลยแล้วนะ
ร้อยมาลัยหมดไว้ เหมือนมีอะไรมาด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่อยู่
โอ้ ร้อยเลย
ฮะ คือ
ขาดหลุด
อ๋อ
เมื่อกี้มาพร้อมปลาเลย
ฮะ
สงสัยวัดแรงหน่อยปลาหลุด
ปลา
วัดแรง
มันกินใช่ไหมพี่
เออ
เห็นตัวปลาใช่ป่ะ
เห็น
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่ข้ามโล แต่ขยะ เก็บปลาบ้างเก็บแต่ขยะ เฮ้ยปลาได้ปลาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปลุ้นดีกว่า ขนาดมีถุงด้วย โอ้ปลาขาว
ใช่ไหม
เอาละครับเพื่อน โอ้ ไปสวยเลยครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ต่อให้ก่อน เรือไปไหนอ่ะ เรือ
นั่นเลย
ฮะ
นู่น คันสองนั่นเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห หาย เฮ้ย
มีอยู่
เอ้าเมื่อกี้แปลว่าไม่สวนเหรอ
พันอีกคันนึงมา พันอีกคันนึง พันอีกคันนึง พัน ก็พันอะไรเอาสายยั่ว โอ้ สวยสวยสวย ต้องกด เดี๋ยวนี้เอาลิ้น
เดี๋ยว
ขึ้นมา
ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
กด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 ทั้งหมดเลย
ดีเด้อ เมื่อกี้มันสวน
วางวางวางลงวางลง
เมื่อกี้มันสวน
อุ้ยร้อน หมาตีนเปล่าด้วย
เอาละครับหนึ่งตัวเพื่อนเพื่อน ยอดสวยเลย คู่ นี่นะครับผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้นะครับสองคน ไม่รู้โดนป้ายยามาได้ไงครับสองคน
นี่นี่พี่โดนพี่โดนพี่โดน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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ เข้าบ้านเขาไปแล้ว เข้าบ้านเขาไปแล้ว
เข้าบ้านไปแล้ว
เรียบร้อย
ไป ขึ้นหลังคาแล้วเนาะ
เข้าบ้านตกอยู่ข้างบ้านนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ย
หลุด
เฮ้ย
Oh no! ปลาหลุดปลาหลุดปลาหลุดเอาที่มาเกิดถึงเลย
โอ้ ไม่ได้
ตอนแรกมันก็ยัง
โอ้อะไรเนี่ย
ขึ้นน้ำอยู่เนี่ยตอนวัดตอนลากมา
ใช่เมื่อกี้ยังขึ้นน้ำเลย เสียดายชิบหายเลย
มีไซส์อยู่ด้วยนะขึ้นน้ำอ่ะ
เสียดายครับ
วัดแรงไปป่ะ
จังหวะมัน
มันมามันจะถึงนี่อีกแล้ว
จังหวะมันพลิกตัวลง
ก็ที่มันไอ้นี่กับ เกี่ยวกับเบ็ดอะไรนะ
โอ้ พลาดเลย เซ็ง
ขึ้นน้ำแล้วพลิกตัวลงก็ไม่ น่าจะบิดออก เอาเลยพี่ลิน
ปากเขาให้ ตืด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 มาแล้ว
มีตัวปะ
อยู่ว่าว มาอีกหนึ่งครับ สวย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  สวยงามครับสวยงาม
แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
นี่ สุดยอดเลย
เฮ้ยแต่ช่างอยู่ไหนเนี่ย
นู่น
นู่นนะ
นี้ก็มีประมาณ 80 ตรงนู้นน่ามา20 โลแล้ว ฮะ อันไหน
อยู่เว้ยอยู่เว้ย โดนดึงอันนู้นมาด้วยดึงอันนู้นมาด้วย
ตายว่าเขาว่าบ้านซอย ย่างพอขึ้นใหม่นางเบิกบอก
นี่ดูปลาดูปลา
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ประกอบเหรอ
ได้ หนึ่งตัวเพื่อน สวยเลย
จ้า
ปึ๊บ เยี่ยม มีตัวไหมครับ มีตัวไหมครับ มีตัวตุ๊กตุ๊กตุ๊กไหม เฮ้ยสวยอยู่อุ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ รอดรอดรอดผมไป รอดผมไปรอดผมไป ยกข้ามผมไป
พัน
รีบเก็บคันนี้นะ เก็บ
นี่รอบ
สวยสวยสวย นี่เบลเลอร์เบลเลอร์
ยกขึ้นเลยเป็นหลุมนะ
ยก
เวียงขึ้น
ยก อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย
บ้าแล้ว
มันติดสายใช่ไหมล่ะ จะได้ สายกันหลายพันตัด โอ้เสียดายจัดเลย
ซะ
ยุ่งเหยิงเลย โอ้ดู ติด
ครึ่งวันเลยกลางคืนกูก็งมไม่กลัว พี่ล้นข้างหลัง
หลังคันแรก
โอ้สายหน่อย ตัดสายหน่อย
เร็ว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 
นี่เหรอ
เออ
ถ่าย โอ้ เบาจังอ่ะ
ดิ้นหลุดกลางทาง
เอาเปล่า อยู่ใต้
เวียงขึ้นเลยเวียงขึ้นไป
ใต้ หนึ่งสองอึ๊บ ไม่เฉย หายตัว สุดยอด ปากล่างอีกแล้ว ผ้าพันอยู่กับกระบะแล้วนะ ถอด ตัวนี้ ตอน 4:30 ครับเพื่อนๆสุดยอดเลยโอ้
น้อยน้อยชิกิโมชิ เราเล่นอยู่บนแพอย่างนี้นี่เรียบร้อยเลยนะ ได้เรื่อง เนี่ยอยู่
อยู่ไหม ปลาเข้าไง จะกลับบ้านแล้วปลาเข้า โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ลิน
คันพี่ไอ้คันพี่ไอ้ บอกพี่ไอ้ปลากินแล้ว
ปลาเข้าเย็นตอนเย็นเฉยเลย ตอนนี้ 4:45 4:45นะครับ
ยาอยู่ไหนวะ
เพื่อนๆปลาเริ่มเข้าครับ มีนานาฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ เข้าเยอะมากครับช่วงนี้วัดกันไม่ทันเลยนะฮะ
กลับว่า
เก็บของแดดเริ่มร่มแล้ว
ไม่ใช่จะกลับแล้ว
5 โมง 4:45
ไหนเดินเลยไปสอง
สองไหนอ่ะ
คันสองนี้ไอ้นั่นน่ะเออ
เนี่ย ไปเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เสียงเลย อัพก็ให้
ลำบาก เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมันพันนะอันนั้นเออ
พันเขาเหรอ
ตกใจหมด
โอ้
เฮ้ยจะเดี๋ยวป่ะ
ได้พี่ลินหย่อนมาทางนี้ว่าอย่างนั้นผม
ไปแล้วหนึ่งตัว
กล้องได้ถ่ายไหม ก่อนถามไปทางนั้นอีก
โอ้ยปลาเข้า ปลาเข้าตอนเย็นนะเพื่อนๆมีตึงตัวครับดูไซส์โอ้โห เต็มปากเลย ป้าไม่ได้เอามา เก็บเลยก็ได้ โอ้โห แน่นปากเลย โอ้โห เหยื่อยังไม่อันนี้เลย ได้เลยนี่ครับเพื่อน หนึ่งตัวนะครับ สวยเลย ติดเลย
เรา งานเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปิดท้ายได้ด้วยเว้ย ก็
สังวาสวัน
ว่าตัวใหญ่เว้ย
ปิดท้ายด้วยสังวาสกันเพื่อน
ก็ว่าใหญ่นะ
เกมสุดท้ายมาสุดท้ายแล้วครับเพื่อนก็ ถือว่า
โอ
ตัวนี้เป็นตัวปิ้ดคลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
ถึงว่า หมดไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ใหญ่พอ ใหญ่ๆเลยนะสังวาสตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับ สังวาสน้อยก็ไม่น้อยนะก็ใหญ่อยู่ หนึ่งตัวครับ
ตัวใหญ่
นี่นะครับผลงานสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆก็ทั้งตะโกก ทั้งหมด9ตัวแล้วก็สังขวาส1ตัวนะครับรวมทั้งหมด10ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หน้าหมาย ประตูน้ำบางบัวทอง ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ECHO22Fishing ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ